สวัสดีใกล้ๆเที่ยงครับผม สิบเอ็ดโมงแล้วครับ วันนี้เจอแต่มิมนะครับผมรังที่สี่ นี่ครับอยู่ในนี้นะฮะ เห็นลางๆครับผมยังไม่ได้ไปดูรังนะครับ แต่จัดมาแล้วครับผมสามรังนะครับเพื่อนๆนู่นนะฮะ หัวน้ำสวยๆนะครับผม มีสวยอยู่สองฝั่งนะครับผมอันกลางมันจะบุบหน่อยนึงนะฮะ ไปดูรังที่สี่กันครับผม โอ้มาทางนี้มีแต่มิมนะครับสามรังนั้นใกล้ๆกันเลยนะครับเพื่อนๆอยู่ห่างกันประมาณในตารางหนึ่งร้อยเมตรเลยนะฮะเมื่อวานไอ้ที่ตีเมื่อกี้นะฮะไม่ใช่เมื่อวานครับผม นู่นฮะผึ้งอยู่นู่นนะฮะ มิมครับผมไม่ใช่ผึ้งผิดถูกอีกแล้วนะครับผม ไปครับเดี๋ยวตัดมาดูกันนะครับผม อ่ะเรียบร้อยครับผมตัดลงมาแล้วครับ ที่เก่าผมนะฮะที่ทำคลิปครับผม หน้ารถนะฮะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆโอ้โหน้ำรังนี้นะครับ จวดเลยฮะ ส่วนรังแก่นะครับผมเพื่อนๆครับผม ถอดไปหลายเที่ยวนะครับ รวมทั้งมิมตัวผู้ด้วยนะฮะถอดไปหมดครับผม ไปครับหาต่อนะฮะ หามิมนะครับไม่ได้หาต่อนะครับ แต่เราไปหากันต่อ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับผมได้หัวน้ำสี่ก้อนแล้วฮะสวยๆนะครับผม สวัสดีครับ